ถ้าดอกเบี้ยมาเร็วแล้วมาแรงมันก็ควรต้องเป็นประโยชน์กับกลุ่มธนาคารพาณิชย์สิแต่มันกลายเป็นว่าทำให้กลุ่มธนาคารพาณิชย์ปรับลดลงแล้วคนที่ขายก็ตามคาดเลยก็คือกองทุนในประเทศแล้วก็สถาบันเพราะว่าเขามองว่าแบบนี้มันจะ
อืม
ไปกระทบกับ ภาวะการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจแน่นอน
ครับ
นะครับแล้วยิ่งแบงก์ชาติล่าช้าก็เท่ากับว่าคุณคือการขึ้นดอกเบี้ยมันหนีไม่พ้นแล้วแหละแล้วก็ต้องเร่งขึ้นให้ได้ใกล้เคียงด้วยกับที่คนอื่นเขาขึ้นแต่ปัญหาคือพอเราขึ้นช้าแต่เราต้องขึ้นให้ได้เท่าเขาเนี่ยมันก็คือไปผลักภาระไปไว้ในอนาคต
อืม ใช่ใช่
แล้วในอนาคตถ้าเกิดคุณต้องไปนั่งเร่งเครื่องเพื่อขึ้นดอกเบี้ยเร็วขึ้นเศรษฐกิจมันก็จะยิ่งโดนถล่ม
อืม
เพราะว่าคุณไม่เลือกที่จะขึ้นในตั้งแต่แรก
ครับ
แต่คุณเลือกจะไปประวิงเวลาแล้วก็รอให้เหตุการณ์มันดีขึ้นสุดท้ายแล้วไม่ยอมคัดลอสแล้วก็ต้องไปคัดลอสตอนที่มันสายไปแล้ว
อืม
ตลาดก็ค่อนข้างโหดนะฮะอย่างที่เรา คุยกันมาตลอดนั่นแหละครับ sideway down ต้มกบ
ต้ม กบ
sideway down และเป็นที่น่าสังเกตครับพี่เอกลองเปิดกราฟเซตก็ได้ครับ <laughs> เป็นที่น่าสังเกตว่า
ครับ
เวลามันลงมาใช่ไหมฮะมันก็จะเด้งใช่ไหมครับเอาตั้งแต่ยอด1720นะฮะพี่เดชลองวาดดูนะฮะมันก็จะเด้งครับแล้วมันก็จะเด้งน้อยลงน้อยลง
ครับ เออ เออ น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆอันนี้น่ากลัวนะคือวันนี้มีนักทุนโทรหาผมบอกว่าเว้ยตลาดเด้งแล้วเอาแล้วยัง
น้อยลงน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆ นะครับ ครับ
ผมบอกไอ้นี่ยิ่งน่ากลัวนะมันเด้งเด้งเร็วไป
ครับ ครับใช่คือ
อืม
เวลามันเด้งๆแบบนี้แม้ว่ามันก็จะตามมาด้วยอาจจะมีตุ่มตามรอบใหญ่จริงๆแล้ววันนี้ก็ถือว่าชวนให้ตกอกตกใจนะครับ
นั่นน่ะสิ อืมอืม
ทีนี้เนี่ยวันนี้มันมีที่น่าสังเกตว่ามันลงมาเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยกลุ่มที่ถ่วงลงเยอะๆเนี่ยมันเป็นกลุ่มธนาคารพาณิชย์
ครับ
อันนี้น่าสนใจ
อืม
นะครับพี่เอกเหตุผลเพราะว่าเฮ้ย ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่ค่าเงินบาทอ่อนค่ารุนแรงที่สุดในรอบ7ปี
อืม อืม
นะครับในรอบ7ปีเนี่ยตอนนี้ 36.5 กว่าๆแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันเกิดเสียง วิพากษ์วิจารณ์ แบงก์ชาติแล้วก็กนง.เนี่ยเยอะมาก
อืม ครับ
เยอะมากพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะฮะ
คือหลายคนตั้งคำถามว่าเฮ้ยคุณต้องรอถึงสิงหาเลยเหรอแล้วค่อยขึ้นดอกเบี้ยเพราะบางประเทศเนี่ย
ใช่
อะอย่างล่าสุดอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ครับ
พอเขาเห็นเงินเฟ้อสหรัฐอเมริกาออกแคนาดาประชุมด่วนเลยนะธนาคารกลางแคนาดาประชุมด่วนและขึ้นเลยนะขึ้น 100 basis point คือ1%เลยนะ
ครับ ใช่ คือเขาประชุมด่วนทั้งที่เขาก็มีการประชุมเยอะแยะในแต่ละในทั้งปีอยู่แล้วนะฮะแต่บ้านเราเนี่ยปีที่แล้ว8ปีนี้เหลือ6ก็ยังไม่ได้มีความคิดอยากจะประชุมด่วน
ใช่ ใช่ เออ เออคนก็เลยถามไงคือคนไม่ได้
นะครับ ครับ
against แบงก์ชาติว่าเฮ้ยดอกเบี้ยคุณจะวางแผนแต่คนถามว่าเฮ้ย ทำไมคุณคิดว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่น่ากังวลเหรอถึงไม่มีการประชุมกันไม่ได้ก้าวก่ายถึงการขึ้นหรือไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะ
ครับ ครับจริงๆแล้วก้าวก่ายก็ดีนะครับนั่นมันน่าตำหนิ
อืม <laughs>
มันน่าตำหนิครับทีนี้
เออเออ
มันก็เลยเกิดประเด็นว่าเฮ้ย เป็นแบบเนี้ย แรงบีบที่จะทำให้แบงก์ชาติต้องขึ้นดอกเบี้ยเร็วและก็แรงเนี่ยมันมีมากขึ้น
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นแรงบีบของ เรียวยิวดอกเบี้ยที่แท้จริงบ้านเราที่ตอนนี้ติดลบหนักมากนะครับแล้วก็หนักที่สุดเมื่อเทียบกับประเทศอื่นในภูมิภาคด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็ความล่าช้าช่องว่างในระยะห่างในการขึ้นในการประชุมแต่ละรอบเนี่ยต้องรอถึง8สัปดาห์เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
มันก็ทำให้ตลาดเริ่มรู้ว่าแบงก์ชาติน่าจะต้อง action แล้ว นะครับ
อืม
ไม่ว่าเขาจะอยากหรือไม่อยากก็ตามแต่อยู่ก็ต้องทำแล้วอ่ะนะครับ
อืม
แต่ว่าดอกเบี้ยมันจะมาเร็วและแรงกว่าที่เคยคิดแต่ทีเนี้ยถ้าดอกเบี้ยมาเร็วแล้วมาแรงมันก็ควรต้องเป็นประโยชน์กับกลุ่มธนาคารพาณิชย์สิ
ครับ
แต่มันกลายเป็นว่าทำให้กลุ่มธนาคารพาณิชย์ปรับลดลงแล้วคนที่ขายก็ตามคาดเลยก็คือกองทุนในประเทศแล้วก็สถาบันเพราะว่าเขามองว่าแบบเนี้ยมันจะ
อืม
ไปกระทบกับ ภาวะการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจแน่นอน
ครับ
นะครับแล้วยิ่งแบงก์ชาติล่าช้าก็เท่ากับว่าคุณคือการขึ้นดอกเบี้ยมันหนีไม่พ้นแล้วแหละแล้วก็ต้องเร่งขึ้นให้ได้ใกล้เคียงด้วยกับที่คนอื่นเขาขึ้นแต่ปัญหาคือพอเราขึ้นช้าแต่เราต้องขึ้นให้ได้เท่าเขาเนี่ยมันก็คือไปผลักภาระไปไว้ในอนาคต
อืม ใช่ใช่
แล้วในอนาคตถ้าเกิดคุณต้องไปนั่งเร่งเครื่องเพื่อขึ้นดอกเบี้ยเร็วขึ้นเศรษฐกิจมันก็จะยิ่งโดนถล่ม
อืม
เพราะว่าคุณไม่เลือกที่จะขึ้นมาตั้งแต่แรก
ครับ
แต่คุณเลือกจะไปประวิงเวลาแล้วก็รอให้เหตุการณ์มันดีขึ้นสุดท้ายแล้วไม่ยอมคัดลอสแล้วก็ต้องไปคัดลอสตอนที่มันสายไปแล้ว
อืมคือซื้อเวลาพูดง่ายๆคือซื้อเวลาใช่ไหม
นะครับ ซึ่งแบบนี้มันทำให้เกิดความกังวลว่าเศรษฐกิจไทยในระยะยาวมันจะเอาไม่อยู่ เราสังเกตได้เลยนะครับพี่เอกตอนนี้เนี่ยว่า
อืม
yield curve ของไทยอ่ะมันก็กำลังเป็นแฟลตแล้ว
<laughs>
มันก็กำลังจะเป็นแฟลตแล้วแล้วกำลังจะเป็น invert ด้วยก็คือดอกเบี้ย10 ปีอ่ะของไทยเนี่ยมันกำลังจะต่ำกว่า2ปี
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ซึ่งถ้าไปถึงจุดนั้นเมื่อไหร่เนี่ยแปลว่าความกังวลเศรษฐกิจในระยะยาวมันจะแบบมีพีคมากๆพูดง่ายๆก็คือ สรุปรวดยอดเลยก็คือเขากลัวกันมากๆแล้วครับว่าไทยจะเกิด recession ในปีหน้า
ใช่ ใช่คือดูจากสัญญาณหลายๆอย่างเนี่ย
ดังนั้น ครับ
มันเหมือนว่า recession มาแน่แต่ของเรามา delay กว่าสหรัฐอ่ะ
ใช่แล้วมันจะยิ่งแย่นะครับเพราะว่าพอ
อืม
recession อเมริกา มาเร็วใช่ไหมฮะมันอาจจะเกิดขึ้นในปลายในครึ่งหลังของปีนี้
ครับ
พอเขาเกิดขึ้นเนี่ยเขาแก้ลำนะฮะเขาก็ยังไม่ได้แก้ลำหรอกเขาก็เร่งขึ้นดอกเบี้ยแต่สุดท้ายแล้วเขาจะไปพบจุดสมดุลได้เร็วกว่าเราแล้วพอเขาไปพบจุดสมดุลได้เร็วกว่าเราเศรษฐกิจเขาเริ่มฟื้นตัวแต่เศรษฐกิจเราพังพินาศไปแล้วเพราะความล่าช้ามันก็จะยิ่งเป็นเหตุบีบให้เงินบาทอ่ะยิ่งอ่อนในอนาคตมันยิ่งน่ากลัวเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นความไม่มั่นใจตรงนี้มันก็เลยก่อให้เกิดกำเนิดขึ้นคลื่นของแรงขายมันก็เลยเกิดแล้วผมคิดว่ามันไม่จบแค่นี้หรอก
อืม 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 ครับ อืม
เพราะว่าถ้ามันจะจบเนี่ย มันจะต้องตามมาด้วยแรง panic ก็คือเงินมันต้อง move เข้าสู่พันธบัตรระยะยาวแรงกว่านี้
ครับ
ดอกเบี้ย10 ปีต้องลงรุนแรงกว่านี้ทั้งของไทยและของอเมริกานะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่ได้เห็นภาพตรงนั้นเลยแปลว่าไอ้ที่เราลงทุกวันนี้ก็ยังเป็นแค่การลงใครที่มีข้อมูลมากกว่าก็ขายก่อนใครที่ยังไม่มีข้อมูลก็ถือต่อไปและเราก็จะไปขายกันตอนที่มันเกิด
อืม อืม ครับ อืม
recession พอเกิด recession ก็แปลว่ามีชื่อเรื่องพอมีชื่อเรื่องปุ๊บเราตกใจขายกันสายไปแล้ว
อ่า อ่าอ่าอ่าใช่แล้วชอบไปตกใจไปปลายด้วยไงตอนที่มีอัตราเร่งเยอะๆเพราะฉะนั้นฟังจากคุณประกิตคือสัปดาห์หน้าถ้าไม่ถูกไม่น่าซื้อ
ใช่ครับ ครับ
ผมเข้าใจถูกไหม
ก็ ใช่ครับแล้วก็แต่ว่าเป็นไปได้นะฮะที่สัปดาห์หน้าเราอาจจะมีการเด้งๆฟื้นตัวบ้างแต่มันจะเป็นการเด้งที่ไม่ได้ชวนให้น่าสบายใจมากนักเพราะว่าสังเกตได้เลยว่าเด้งแต่ละรอบเนี่ยมันเด้งแล้วเด้งสั้น
อืม อืม
นะครับสั้นขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้ามันก็อาจจะเป็นสั้นยิ่งกว่าเดิมนะครับ
อืม
ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยแม้ว่าจะมีการเด้งนะครับแล้วก็บรรยากาศในสัปดาห์หน้าผมเชื่อว่ามันจะดูค่อนข้างผ่อนคลายอะไรบ้างก็ความน่าจะเป็นในการขึ้นดอกเบี้ยปลายเดือนนี้ของเฟดในการขึ้น 1% มันจะลดน้อยลงเบาลงเพราะว่าเขา
อืม
ดูแล้วรู้กันแล้วว่าไอ้เงินเฟ้อที่รายงานออกมาเกินกว่าคาดเนี่ยมันพีคแล้ว
อืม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 
นับจากนี้มีแต่จะเบาลงนะฮะนับจากนี้
อืมเพราะน้ำมันก็ลงมาละน้ำมันก็ลงมา
ก็ agriculture ก็เด้งลงมาเหมือนกันอย่างที่พี่เอกได้บอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าอ่า
เงินเฟ้อมันพีคไปแล้วแรงกดดันที่จะทำให้เฟดต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยมันจะเบาในขณะเดียวกันสัปดาห์หน้ามีการประชุมของ
อืม
ECB จะเร่งขึ้นดอกเบี้ย
ครับ
มันก็ทำให้ยูโรมีสิทธิ์ที่จะดีดกลับได้บ้าง
อืม
ดอลลาร์จะเริ่มโดน take บาทก็จะพบ อาจจะเป็นจุด peak นะฮะในตอนนี้นะฮะสัปดาห์หน้าบาทน่าจะเริ่มมีโอกาสแข็งค่าบ้างขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าตลาดมันก็เลยอาจจะดู
ครับ อืม
chill มีโอกาสฟื้น นะครับมีโอกาสฟื้นได้เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่วันนี้มันลงมาแรงๆ อาทิตย์หน้าจะมีเด้งซึ่งถ้าเราอยากจะหวังเด้งในอาทิตย์หน้านะตัวที่ผมคิดว่าหวังได้นะ
ตัวไหน
IVL
IVL นะฮะเป็น top pick เล่นระยะสั้นเลยนะ IVL
ใช่สำหรับอาทิตย์หน้านะฮะขอตัวเดียวเลยนะครับ
อ่า อ่า
IVL เนี่ย <laughs> มีการทำ preview earning ออกมาแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 1.4 หมื่นล้านนะครับก็เติบโตขึ้นมาจากปีที่แล้วค่อนข้างดุดันนะครับ 70%ได้มั้งแต่ว่าก็ยังค่อนข้างแฟลตจากไตรมาสที่แล้วนะครับ
อืม ครับ อืม
ทีนี้เนี่ยตอนนี้ spread ของพวก PET PTA พวก Integrate PET PTA ในเอเชียเนี่ยมันเริ่มฟื้นตัวกันขึ้นมา
ครับ
ค่อนข้างแรงก็อาจจะเป็นประเด็นหนุนที่ทำให้คนเกิดการกลับเข้าไปเก็งกำไร
อืม
IVL เล่น rebound ได้นะครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามในสภาวะ recession มันจะไม่ได้ดีกับพวก downstream นะฮะ downstream เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบแพะรับบาปเวลาเกิด recession เพราะฉะนั้น IVL ลุ้นได้แค่เด้งเท่านั้น มัน
อืม
จะเอายาวๆไม่ได้นะฮะแต่ว่าถามว่าทำไมถึงต้องลุ้นเป็นตัวนี้เด้งก็ดูทรงแล้วมันน่าลุ้นเด้งที่สุดแล้วอ่ะตัวเนี้ยด้วยเหตุเรื่องของ
อืม อืม อืมอืม
earning แล้วก็หลายๆอย่างนะครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นก็คือภาพรวมยังไม่เปลี่ยนแปลงแหละยังต้มกบภาพสั้นคุณไปลุ้น
ใช่ใช่
IVL เอง